สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ Magrood จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการฝึกวิชาหมอดูคำศัพท์นะคะ คือวิชาเดาความหมายและชนิดของคำนะคะ จริงๆแล้วมันง่ายมาก แต่อาจจะไม่มีใครบอกเคล็ดลับเหล่านี้ให้กับเรานะคะอ่าใครที่ฟังอยู่นะคะ ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งจริงๆอยากจะแชร์ให้นักเรียนสักครู่นะคะ เดี๋ยวดูว่ามันแชร์ได้ไหมตืดตืดตืดอืม โอเค เดี๋ยวแชร์ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปแป๊บหนึ่งไลฟ์นี้เป็นไลฟ์นอกห้องเรียนนะคะ โอเค มาดูวิธีการเดาศัพท์ เดาความหมายแล้วก็เดาชนิดของคำนะคะ เห็น solig นะคะ อันนี้อ่านว่า solig regnig แล้วก็ slaskig เราเห็นอะไรที่เหมือนกันคะสามคำนี้มีอะไรเหมือนกันคะ สามคำนี้สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคำมันลงท้ายด้วย ig ig นะคะคำที่ลงท้ายด้วย ig เนี่ยมันเป็นคำคุณศัพท์ค่ะ มันมาจากคำว่า sol นะคะ regnig มาจากคำว่า regn แล้วก็ slaskig มาจากคำว่า slask นะคะ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้ามาอยู่สวีเดนเนี่ยจะรู้นะคะว่าคำว่า sol แปลว่าอะไรคะ sol แปลว่าพระอาทิตย์ นะคะ พระอาทิตย์ ถ้าใส่ ig เข้าไปก็แปลว่าพระอาทิตย์ ส่องแสงหรือว่าแดดออกนั่นเองนะคะ solig solig แปลว่าแดดออกนะคะ แล้วก็ regn regn แปลว่าฝน ใส่ ig เข้าไปเป็น regnig แปลว่าที่มีฝนหรือสภาพที่ฝนตกนั่นเองนะคะ อันนี้คำที่ลงท้ายด้วย ig มันเป็นคำคุณศัพท์ มันเป็นการบอกสภาพ เน้นที่สภาพ เน้นที่สภาวะ ว่าสภาวะตอนนี้เนี่ยนะคะ ฝนมันตกนะ นะ อันนี้ สภาวะตอนนี้คือมันมีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องแสง นะคะ บอกสภาพบอกสภาวะนะคะ คือคำคุณศัพท์บอกคุณสมบัติของสภาพอากาศณขณะนี้นะคะ โอเค ต่อไป slask slask แปลว่าความเฉอะแฉะ ถ้าจะทำให้เป็นการบอกสภาพทำให้เป็นคำคุณศัพท์ต้องทำอย่างไร ลองตอบมาดูนะคะ คนที่คนที่ ดูแล้วมีส่วนร่วมเนี่ยนะคะ จะเรียนรู้ได้เร็วที่สุดนะคะอ่ะ slask นะคะ slask แปลว่า ความเฉอะแฉะ ถ้าเราต้องการจะบอกสภาพว่าอุ้ยสภาพมันแฉะ นะไม่อยากไปข้างนอกมันแฉะมันแฉะอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการจะบอกว่ามันแฉะนะคะ ก็ทำให้มันเป็นคุณศัพท์ไปซะโดยการเติม ig เป็น slaskig slaskig นะคะ ขั้นนี้ได้แล้วนะคะ sol Regn slask เป็นคำนามค่ะ ถ้าใส่ อีเกียเข้าไปเห็น อีเกียแบบนี้ อันนี้ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า อีเกียนะคะ อีเกีย อีเกีย ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนรูปคำให้มันเป็นคำคุณศัพท์ บอกคุณสมบัตินะคะ บอกคุณสมบัตินะ พอรู้ว่ามันเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมแสดงว่าแสดงว่าถ้าเราต้องการจะแต่งประโยคนะ ถ้าเราต้องการจะแต่งประโยค มันจะต้องมีคำกริยา ภาษาสวีเดนเขาบังคับว่าจะอ้าปากที จะอ้าปากพูดกับใครที ต้องมีกริยา ต้องมีกริยาคำกริยาคำกริยาเขาเรียกว่า verb นะคะ อันนี้เป็นหลักที่จะต้องจำนะคะ ต้องจำท่องเป็นคำกรก็ได้ว่า จะอ้าปากทีต้องมีกริยาอ่ะท่องตามเลยค่ะ จะอ้าปากทีต้องมีกริยานะคะ แล้วคำพวกนี้เมื่อกี้ Magrood บอกว่ามันเป็นคำอะไรคะ บอกว่ามันเป็นคำคุณศัพท์ adjective นะคะ adjective คุณศัพท์นะคะ แสดงว่ามันไม่ใช่กริยาใช่ไหมมันไม่ใช่กริยานะ ถ้าเราจะเอาคำพวกนี้ไปแต่งประโยค เอาไปเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะหลักภาษาสวีเดนคือจะอ้าปากทีต้องมีกริยานะ อยากจะบอกให้ว่าถ้านึกอะไรไม่ออกให้ยืมกริยาตัวนี้มาใช้ ยืม är อันนี้จดไว้เลยจ้า är นะคะ är คำพวกนี้ถ้าจะเอามาแต่งประโยคต้องยืม ยืมกริยามาช่วย ยืมพี่ใหญ่มาบังหน้าหน่อยนะคะ är นะ ทีนี้เวลาจะแต่งประโยคเราจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าจะบอกว่าอ่ามันเฉอะแฉะ เราก็จะบอกว่า det det แปลว่ามัน det นะคะ มันเฉอะแฉะ det นะ ตามด้วยกริยา det är แล้วก็เอาคำว่าเฉอะแฉะไป slask slaskigt นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าประธานนะ ประธานนะคะ ประธานมันเป็นคำกลุ่ม ett det นี่คือเป็นตัวแทนของกลุ่ม ett เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ก็จะต้องใส่ตัวนี้ตามด้วยนะคะ det är slaskigt จริงๆ มันมีหลักให้ดู มันมีตัวช่วย เรียนภาษาสวีเดนมันเหมือนการต่อ มันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์นะคะ มันเป็นการต่อต่อต่อนะ det det เป็นตัวแทนของคำกลุ่ม ett กลุ่ม ett นะคะ เป็นเอกพจน์ det är slaskigt ต้องเติม t ด้วยนะคะอ่าทีนี้ลองแต่งประโยคซิว่าอ๋อสภาพมันเนี่ยคือฝนมันตกอะนะคะ สภาพบอกถึงสภาพนะคะว่าฝนตกบอกถึงสภาพนะไม่ได้บอกถึงแบบกริยาที่ฝนมันตกตกตกลงมานะคะ บอกสภาพเฉยๆ ถ้าเราต้องการแบบนี้เราก็บอกว่า det är Regnigt det är regnigt ต้องใช้ t นะคะเพราะว่าประธานมันคือ det det är regnigt det är regnigt นะคะพอเห็นน่ารักมากน่ารักมากถ้าเราทำผิดแล้วเราแก้ไขตัวเองนะคะการเรียนภาษาสวีเดนอย่างตั้งใจเนี่ยนะมันจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเพราะภาษาสวีเดนต้องมีสติเยอะมากต้องมีสติเยอะมากนะคะข้างหน้ากับข้างหลังต้องสัมพันธ์กัน det är regnigt นะคะถ้าจะบอกว่าอู้สภาพอากาศวันนี้แดดออกนะคะจะพูดว่ายังไงคะ det är อะไรคะ soligt det är soligt นะคะโอเคนะอันนี้อุ๊บใส่สีผิดเป็นการบอกสภาพเป็นการใช้คำคุณศัพท์มาแต่งประโยคถ้าใช้คุณคุณศัพท์มาแต่งประโยคจะต้องมีกริยานึกอะไรไม่ออกยืม är มาไว้ก่อนอันนี้คือการสอนอย่างง่ายที่สุดนะคะโอเคนะทีนี้ยังจำยังจำรากศัพท์เดิมได้ใช่ไหมคำพวกนี้ใช่ไหมคะโอเคนะเดี๋ยวเอาสองคำนี้ก่อนตึ๊ดๆคำพวกนี้นะคะ sol แปลว่าอะไรจำได้ไหม sol แปลว่าพระอาทิตย์นะคะ regn แปลว่าฝนคำพวกนี้นะเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นคำกริยาได้ด้วยเมื่อกี้เราใส่ ig มันเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมนะเราสามารถทำคำพวกนี้ให้เป็นกริยาได้โดยการบวก ar solar นะคะ solar solar อันนี้ก็บวก ar เป็น regnar regnar นะคะ regnar ลองเดาซิว่าแปลว่าอะไรอ่ะ sol บวก ar เข้าไปเป็น solar solar เนี่ยนะคะแปลว่าอาบแดด sol แปลว่าพระอาทิตย์ solar ก็คือไปนอนให้พระอาทิตย์เลียนะคะอาบแดด regn แปลว่าฝน regnar แปลว่าฝนตกค่ะฝนตกตุ๊ดๆฝนตกนะคำพวกนี้สังเกตนะที่ลงท้ายด้วยแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำกริยาคำกริยานะคะคำกริยาโอเคมะคนที่ไปเรียน เอส เอฟ อี หลายคนเนี่ยคุณครูเขาจะหาให้หานะคะว่าให้บทความมาให้นิทานมาแล้วบอกว่าจงหาคำกริยาจงเลือกวงคำกริยาหรือจงเลือกวงคำคุณศัพท์จงเลือกวงคำนามจริงๆถ้าเรารู้หลักง่ายๆพวกนี้เนี่ยเราจะพอเป็นหมอดูคำศัพท์ได้จะเดาชนิดของคำศัพท์ได้แล้วก็เดาความหมายได้ด้วยเดาความหมายได้ด้วยถึงจะเดาไม่ถูกทั้งหมดนะคะแต่ก็มีโอกาสถูกสูงนะคำพวกนี้เป็นคำชนิดไหนคะ solar กับ regnar solar กับ regnar เป็นคำชนิดไหนคะเป็นคำเป็น verb กริยาหรือ verb นะคะเป็น verb นะคำพวกนี้มันเป็น verb แสดงว่าถ้าเราต้องการจะแต่งประโยค เอาคำพวกนี้ไปใช้ได้เลยหรือเปล่า ใช้ได้เลยไหมคะ Magrood บอกว่าภาษาสวีเดนจะอ้าปากทีต้องมีกริยาคำพวกนี้เป็นกริยาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เอาไปเข้าประโยคได้เลย เอาไปเข้าประโยคได้เลย ลองแต่งประโยคอย่างนี้ได้ไหมว่า Kalle Kalle อาบแดด Kalle อาบแดดทำยังไงคะ Kalle เอา Kalle ขึ้นก่อนเลย Kalle แล้วก็อาบแดด solar จบละ ง่ายไหม Kalle solar Kalle อาบแดด จบละนะคะ Kalle solar นะ โอเค ต่อไปลองแต่งประโยคว่า ฝนมันตกนะคะ หรือมันฝนตกนะคะ อ่า นะคะ regnar เราได้กริยาแล้ว regnar นะ ภาษาสวีเดนโดยปกติแล้ว โดยปกติแล้วมันจะต้องมีประธานด้วย เอาแต่กริยามาโดดๆอย่างนี้ไม่ได้ ยกเว้นจะเป็นประโยคคำสั่ง เอากริยามาโดดๆได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ประโยคคำสั่งนะ จะต้องมีประธานด้วย ต้องมีประธานด้วย ประธานคือผู้กระทำนะคะ ต้องมีประธานด้วยนะ ถ้านึกอะไรไม่ออก นึกประธานอะไรไม่ออกให้ยืมตัวนี้มาค่ะ อันนี้เป็นประธานสำรองค่ะ เป็นประธานสำรองนะคะ Det regnar det regnar det regnar นะคะ ฝนมันตก ฝนมันตก โอเค วันนี้ได้เห็นไวยากรณ์แบบพื้นๆ แบบง่ายๆแล้วนะคะ ถ้าเราเห็น pattern ของมัน อ่ะ นะ อีเกีย อีเกีย คำที่ลงท้ายด้วยอีเกียเป็นอะไรคะ เป็นคุณศัพท์นะคะ เป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective นะคะ สังเกตได้เดาได้นะ ส่วนใหญ่คำที่ลงท้ายด้วย อ r นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคำนะ มันจะเป็นคำกริยานะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ บางทีเป็นคำนามก็ได้ เราต้องไปเรียนรายละเอียดอีกนะ Magrood ไม่อยากจะอธิบาย grammar เชิงลึกเวลาทำไลฟ์นอกห้องเรียนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นร่วมกันใน แต่ถ้าคนที่เรียนในห้องเรียนกับ Magrood เนี่ยนะคะ เราจะคุย grammar ระดับลึกได้ เพราะว่าเราปูพื้นกันมาร่วมกันแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเก่ง grammar เก่งหลักภาษานะคะ มีนักเรียนเพิ่งมาสมัครใหม่คนนึงน่ารักมาก บอกพี่อยู่มานานพี่อยู่มาสิบกว่าปีละ พี่ฟังเข้าใจหมดพี่พูดได้ แต่ว่าพี่พูดเรียงประโยคไม่ถูก grammar เรียงไม่ถูกและพี่อยากมาเรียน grammar นะคะ น่ารักมาก ถ้าเราต้องการที่จะรู้หลัก เวลารู้หลักเราไม่ต้องจำเหมือนกันเหมือนการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีหลักในการดำเนินชีวิตเนี่ย มันจะง่าย มันจะง่าย การจะใช้ภาษา การจะดำเนินภาษา การจะสื่อสารเนี่ย ถ้าเรามีหลักมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้หลักภาษาแบบจากพื้นฐานไปเลย ไม่รู้หลักภาษาไทยก็มาเรียนได้นะคะ หลายคนคนไทยหลายคนไม่ค่อยเก่งหลักภาษาไทย ไม่รู้หลักภาษาไทย เหมือนคนสวีเดน คนสวีเดนเขาก็ไม่ชอบไวยากรณ์สวีเดน เขาไม่ชอบ นะคะ น้อยคนมากที่จะชอบไวยากรณ์ น้อยคนมากที่จะชอบ grammar นะคะ เพราะฉะนั้นการที่แฟนเราไม่สามารถอธิบาย grammar ได้ อย่าไปโกรธเขา อย่าไปน้อยใจเขา เพราะเขาไม่ได้จริงๆ เขาไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะเขาพูดภาษาสวีเดนได้ โดยไม่จำเป็นต้องรู้หลักนะคะ เขาได้จากความเคยชิน แต่เราถ้าเราถ้าเราอยากจะเรียนให้ได้เร็ว รู้หลักแล้วมันจะไปไวนะคะ แล้วใช้ได้จริง แต่ถ้าเราไม่รู้หลักนะคะ เราก็จะได้แต่เป็นคำๆเป็นคำๆลอยๆ จับหลักไม่ได้ พอจับหลักไม่ได้ มันก็เหมือนกับภาษาสวีเดนมันยาก จริงๆมันไม่ยาก หลักภาษาสวีเดนง่ายมาก ง่ายกว่าภาษาอังกฤษเยอะ ที่ Magrood พูดอย่างนี้เพราะว่า Magrood เรียนทั้งภาษาอังกฤษและภาษาสวีเดนและภาษาไทยนะคะ หลักภาษาทั้งสามภาษานี้นะคะ หลักภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดน ภาษาสวีเดนง่ายที่สุดนะคะ ถ้าอยากจะฟังการเปรียบเทียบ ลองฟังจากคนที่เขาเรียนรู้อย่างลึกซึ้งทั้งสามส่วนนะจ๊ะ อันนี้คือคนไม่มีพื้นก็เรียนได้นะคะ คอร์สเล่มแดงนะคะ ส่วนคอร์สเล่มเขียวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้น มีพื้นมาแล้วนะคะ คนที่ต้องการไปเร็ว โอเคนะ แล้วก็ ห้องพวกนี้สองห้องนี้ Magrood จะแถมคอร์สติวการบ้านด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไปเรียน เอส เอฟ อี ที่นี่นะคะ คือหลักภาษาตั้งแต่ เอส เอฟ อี ระดับ C ขึ้นไปเนี่ยหลักภาษามาชัวร์ๆมาแน่นอนนะคะ แล้วคลิปในห้องหลักภาษาเนี่ยมันเยอะมากนะคะ เมื่อก่อน Magrood ทำคลิปแถมการบ้าน ติวการบ้านให้ในห้องห้องเดียวกันเลย แล้วคลิปมันเยอะทำให้นักเรียนท้อในการที่จะดู Magrood ก็เลยมาทำ คลิปแยกต่างหากนะคะสำหรับติวการบ้าน ถ้ามีการบ้านมาอย่าร้องไห้อยู่คนเดียว อย่างงอยู่คนเดียว เอามาให้ Magrood งงเป็นเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ช่วยช่วยติวการบ้านให้นะคะ แต่เราต้องทำเองนะ คนที่เรียนระดับ เอส เอฟ อี ก็เลือกห้องแถมฟรีห้องนี้ คนที่เรียนระดับ ซัส ขึ้นไปก็เลือกห้องนี้นะคะ ส่วนใครที่ ไม่ได้ไปเรียนหรือว่าเรียนเสร็จแล้วทำงานแล้วหรืออยู่บ้านเลี้ยงลูกก็เลือกห้องพี่เลี้ยงภาษานะคะ โอเค ก็แนะนำสิ่งดีๆกันเท่านี้ แล้วหวังว่าจะได้เจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ มีหลัก เรียนไวใช้งานได้จริง ยินดีด้วยกับคุณนายค่ะ คุณนายมาดูไลฟ์ด้วยน่ารักมาก เป็นนักเรียนที่น่ารักมาก คุณนายเรียน เรียนคอร์ส ทำใบขับขี่นะคะ กับ ดูคลิปดูคลิป วี ไอ พี ของ Magrood แล้วก็เข้าซูมกับกับครูกิ๊กนะคะ แล้วก็สอบผ่านแล้วเป็นนักเรียนที่ขยันมาก นักเรียนคนไหนที่ขยันนะ พอเขาประสบความสำเร็จเนี่ย ทาง Magrood แล้วก็ทีมงานจะดีใจเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้มันเรียนทันกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณขยันพอหรือเปล่านะ Magrood ก็ไม่ใช่คนฉลาดค่ะ แต่ถึกถึกชนิดควายเรียกพี่นะคะสำหรับ Magrood แล้วคือ มันวัดกันที่มันวัดกันที่ความขยันนะคะ ความขยัน ความขยัน ความเพียร ความมีวินัย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำทันที นะคะ อะไรดีๆ คิดแล้วทำทันที อันนี้คือเคล็ดไม่ลับกับความสำเร็จของ Magrood แล้วเจอกันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ